สวัสดีค่ะ เจอกับเกลอีกแล้วนะคะ กับเกม Fc mobile เกมฟุตบอลระดับโลกนะคะ เดี๋ยวเกลมารับของในลีกเกลก่อนนะคะ ลีกก็ยังหนึ่งร้อยคนเต็มนะคะ เขาเข้าออกอยู่อย่างนี้นะคะ แต่ก็ร้อยเต็มตลอด วันนี้นะคะ เกลเห็นว่า หนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนี่ยใช้สายเติม เกลว่า work อยู่นะ หนึ่งพัน เอฟ ซี ก็คิดว่าน่าจะคุ้มอยู่นะคะ เกลก็จะเติมเข้าไปนะคะ สามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ หนึ่งพัน บวกโบนัส หนึ่งพัน นะคะ เป็น สองพัน เอฟ ซี เนาะ รอรอรอการเติมเข้าระบบนะคะ เย่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นการสนับสนุนเกมเนาะ กดตกลงเลย ได้ สองพัน เอฟ ซี แต้มนะคะ เย่เย่เย่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ สักหนึ่งแพ็คนะคะ เดี๋ยวนี้เกลติดใจการเติมมากเลยอะ ร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะคะ ว้าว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  มาลุ้นกันนะคะว่าจะได้อะไร น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดน แต่ร้อยเจ็ดอะขั้นต่ำอะเกลชอบตรงนี้นะคะ ขั้นต่ำร้อยเจ็ดเนาะ อ่า แพ็คที่หนึ่งกดได้เลย อ่า เดี๋ยวแพ็คที่สองขอสิบเอ็ดแสงนะคะ เกลชอบสูตรสิบเอ็ดแสงนะคะ หนึ่งแสงผ่านไปแล้ว ชอบสูตรสิบเอ็ดแสงมากๆเลยนะคะ สองแสง ใครรอไม่ไหวกอก่อนได้เลย สามแสงนะคะ เป็นดวง เป็นดวง สี่ ห้า ลุ้น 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 หก เจ็ด แปดนะคะ เก้า สิบนะคะ เตรียมกดนะคะ เตรียมกด สิบเอ็ด กดแล้ว มาลุ้นกันดีกว่า ได้อะไรนะคะ อาร์ เอ็ม Y ไม่มีตำแหน่งแน่เลย ไม่คุ้น อู้ ร้อยสิบ อาร์ เอ็ม นะคะ แต่เกียวว่า เกียวไม่มีตำแหน่งลงนะคะ เอิ่ม แล้วเกียวก็จะไม่เปลี่ยนแผงลงด้วยนะทุกคน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านนะคะ เกียวก็จะใช้แผงเดิมนี่แหละ เกียวขี้เกียจเปลี่ยนแผนนะคะ เกียวไม่อยากเปลี่ยนด้วยไง อยากใช้แผนเดิมนี่แหละ เอ่อ ไม่มีนะคะ ไม่มี ไม่มีตำแหน่ง อาร์ เอ็ม นะคะ มีแต่ อาร์ ดับเบิลยู เดี๋ยวเกียวไปแลกชิ้นส่วนเลยดีกว่านะคะ ไม่รู้ว่าแลกได้หรือยังวันนี้ ว้าว แลกได้แล้ว มี เอฟ ซี บอกแลกได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวทำการแลกก่อน อ่า อุ๊ย ได้ร้อยแปดสิบแน่ ร้อยสิบ อาร์ เอ็ม นะคะ ขายไม่ได้ก็แลกเป็นชิ้นส่วนไปเลย จบ แล้วก็ อืม ร้อยห้า ซี บี ร้อยสาม ซี ดี เอ็ม ร้อยสาม อาร์ บี นะคะ แลกไปก่อน ได้สองร้อยชิ้นส่วนนะคะ ส่วน ร้อยเจ็ด ซี บี เดี๋ยวค่อยว่ากัน คุ้ม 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 เอามาแลกได้ตั้งร้อยแปดสิบไง อ่า เดี๋ยวกลับไปดูซิ ร้อยเจ็ด ซี บี อืม ยังเนาะ ไม่งั้นเปลืองมาเคอีก มันต้องแบบระดับร้อยแปด ร้อย ร้อยเก้าขึ้นดีกว่า นะ ร้อยแปด ร้อยเก้านะคะ ถึงจะค่อยเปลี่ยนนะคะ ได้สามสิบชิ้นส่วนนะคะ ก็สะสมกันไปนะคะอ้าว เป็น สองร้อยสี่สิบ ชิ้นส่วน เกลเห็นเมื่อกี้นะคะ แบบแบบ ยังไม่ได้ตำแหน่งที่ถูกใจนะคะ อันนี้ยังไม่ใช่ นี่โทเค็น อ่า แล้วก็ มาทำกิจกรรมกันนะคะ นี่นะคะ นี่ สองร้อยสี่สิบ ชิ้นส่วนแล้วนะคะ ก็สะสมกันไปเนาะ เพราะว่ามีเวลาอยู่นะ ซีซั่น มีเวลา เขามีเวลาให้อยู่เนาะ มาทำภารกิจกันดีกว่านะคะ ต่อจากเมื่อวานเนาะ ทำภารกิจต่อนะคะ ลุยลุยลุยเลย เกลยังตั้งชื่อลีกอีกลีกหนึ่งไม่ได้เลย เอฟ ซี เอฟ ซี ช่วยตั้งชื่อลีกให้เกลหน่อยอีกหนึ่ง ไอ ดี นะคะ เป็นหนึ่ง iPad นะคะ ยังตั้งไม่ได้เลย ยังไม่รู้ชื่อชื่ออะไร ขอชื่อแบบสากลหน่อยนะคะ ชื่ออังกฤษอะไรอย่างงี้หน่อยเนาะ เท่ๆ อยากสร้างแล้วนะคะ อ้าว สู้เขา สู้เขา แต่เกลว่าไม่น่ายากเท่าไหร่นะคะ ถ้ายากอ่ะก็จะแบบไม่ผ่านใช่ไหมล่ะ นี่เล่นไม่ยากเท่าไหร่นะคะ หรือว่า โอ วี อาร์ เกลเริ่มเยอะหรือเปล่า เยอะ ก็เลยแบบง่ายหน่อย ยิง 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 ว้าย ติด ติดซะงั้น ติดอีกแล้ว อ้าว แต่เมื่อกี้ตอนสุ่มอ่ะ คือตกใจนะ ร้อยสิบ คือแบบสูงมากเลยนะ แต่ไม่มีตำแหน่ง คือไม่ใช่ตำแหน่งที่เกลต้องการไง เกลไม่อยากเปลี่ยนแผนใหม่นะคะ เกลก็ใช้แผนนี้แหละ วิ่ง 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 อ่า เรียบร้อยนะคะ ประธานเป้เข้าแล้ว เข้าอีกแล้ว ช่วงนี้หล่อ เพราะว่าเตะเข้าบ่อยนะคะ ช่วงนี้หล่อ อ้าว ต่อนะคะ ห้าสามแล้วตอนนี้ เกมเนี้ยเขาซีซั่นเขามาใหม่เรื่อยๆเนาะ ถูกใจมากๆเลย ใกล้จะหมดเวลาแล้ว แต่ยังไงก็ชนะแน่นอน ไม่ยากเลยนะคะ ตอนแรกๆเล่นใหม่ๆอ่ะยากมากเลย ยังไม่ชินมือ อ่า เข้าอีกแล้วนะคะ เป็น อ่า หกสามแล้ว ตอนนี้เป็นหกสามแล้ว ใกล้หมดเวลาแล้วนะคะ อ่า เรียบร้อย สำเร็จนะคะ อ่า เดี๋ยวมาต่ออีกสักหน่อยนะคะ กิจกรรม อันนี้คือเล่นยังไงต่อ อ้าว คือ เอ้า เด้งออก คือเขาให้ยิงเข้าประตูหรือยังไง ลอง อ้าว ใช่ไหม ใช่ไหม หรือต้อง ต้อง อ้าว งง ยิง ได้บอ อ่า เข้าไปแล้วนะคะ ต้องเข้ารูด้วยเหรอ ต้อง ต้องเน้นเข้ารูด้วยเหรอทุกคน เกี่ยวไหมเนี่ย ยากเหมือนกันเนี่ย ไม่เข้านะ อ้าว ไม่เข้าอีก แต่ก็ชนะนะคะ สองดาว ได้สองดาวนะคะ อ่ะ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ พักก่อนเนาะ เอาไว้มาเจอกันใหม่นะคะ เอาไว้มาลุ้นกันใหม่นะคะ ใส่เติม อี พี หน้านะคะ ไว้มาลุ้นกันนะคะ ว่าเกลจะสุ่มอะไรต่อเนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บุยบุย บ๊ายบายค่ะ รัก เอฟ ซี ค่ะ